อ้าวมาถึงแล้ววีระคาร์เซอร์วิส HYUNDAI H1 ยกมาจาก กาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ มาถึงแล้วนะครับ อาการเข้าเกียร์แล้วไม่ยอมวิ่งนะไม่อยากจะวิ่งวีระคาร์เซอร์วิสครับ ยกมาถึงแล้ว เดี๋ยวดูแลต่อให้นะครับ กาฬสินธุ์เลยงานนี้นะครับ2 วันถึง มาถึงแล้ว การเข้าเกียร์แล้วไม่วิ่ง เดี๋ยวจัดการดูแลให้ นี่เข้าเกียร์ได้ไหมเข้าเกียร์วิ่งไหมยังขับได้อยู่หรอ โทรศัพท์ 080-9314252 ครับ เดี๋ยวดูแลให้นะเกียร์ออโต้ HYUNDAI H1 เข้าเกียร์แล้วเกียร์ถอยไม่ได้นะเดินหน้าก็ ยังไงกันนะเดี๋ยวมาดูนะครับ มีอาการแบบไหนบ้างนะเดี๋ยวจัดการซ่อมแซมแก้ไขให้นะทุกอาการไม่ต้องกลัวนะวีระคาร์เซอร์วิส จากจังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะครับ มาถึงแล้วนะฮะ HYUNDAI H1 นะ HYUNDAI H1 เกียร์ออโต้อาการเกียร์มีปัญหานะฮะถอยหลังไม่ได้ เดินหน้าได้บ้างไม่ได้บ้างเดี๋ยวมาดูเป็นยังไง เลขไมล์เท่าไหร่ เดี๋ยวดูเลขไมล์ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยขึ้น เดี๋ยว อย่าเบรกมันนะ เลขไมล์180,000ฮะ เลขไมล์180,000ผมมาสตาร์ทดูมีไฟอะไรโชว์บ้าง ไม่ได้เอาไมค์มา เริ่มถ่ายเลย
หืม
ถ่าย
อ่า
เอายังอันนี้ปิดก่อนปิดก่อน
อ่ายังไม่